สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันโดนตาเด้อค่ะ และนี่ก็อาหารของหนึ่งเดียวสิส่งไปให้บรรพบุรุษค่ะ ก็มีเอ่อปลาค่ะ ตามประเพณีมีไก่ค่ะ มีกุ้งค่ะ ของมากแล้วก็ลอดช่องชีวิตจะได้รอดปลอดภัยไปไสมาไสแล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะข้าวต้มค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ขาดบ่ได้ประเพณีอีสานใต้คือเหล้าขาวค่ะเหล้าขาวเบียร์เหล้าค่ะ เดี๋ยวก็ส่งทางได้เท่านี้ค่ะอ๋อจะมีอีกค่ะเพิ่นให้ส่งเวลาไปส่งต่างหากด้วยค่ะอันนี้ไว้รอบเส้นไหว้ค่ะ ของหนึ่งเดียวมีผลไม้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณในวันโดนตาด้วยค่ะบรรพบุรุษก็ขอให้ Supanee chaliawsil เขาหนึ่งเดียว จงพบแต่ความสุขความเจริญ ให้มีแต่คนเมตตาเด้อจ้า เอาในกล่องในมีข้าวเหนียวแค่ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งเดียวผู้ก้อนเด้อจ้าอาค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ